สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ลงวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ หลังจากนี้นะส้มจะแจ้งทุกครั้งนะคะว่าลงคลิปวันไหนนะ ก็ถ้าหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะคะ ก็ให้คิดไว้เลยว่าของอาจจะหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นการอัดคลิปวิดีโอเพื่อพรีเซนต์สินค้าขายสินค้าไม่ใช่การไลฟ์สดนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือคุณแม่จำรหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ จะมีตัวเลขทั้งหมดสามหลักนะคะ โทรมาสั่งไลน์มาสั่งสินค้าที่ต้องการได้ที่เบอร์หรือไลน์ด้านบนขวามือนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่ต้องพูดเยอะเป็นสินค้าที่เราขายกันมาจะพันเป็นพันๆตัวได้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อคอตตอนญี่ปุ่นนะคะ ลายใหม่แล้วก็ล็อตที่แล้วนะคะ จะเป็นคอปกเชิ้ตแต่ว่าตัวนี้จะเป็นคอจีนค่ะโอเค เดี๋ยวมาดูคอก่อน คอจีนก็คือคอนี้นะคะ คอจีนแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันก็คือกระดุมหน้าทั้งหมดเลยนะคะ กระดุมผ่าหน้าหมดเลย แขนความยาวเท่าเดิมค่ะ ประมาณสี่ส่วนนะคะ ก็เนื้อผ้าเป็นเนื้อคอตตอนญี่ปุ่นค่ะ ทุกคนชอบมากๆนะคะ การันตียอดขายไม่อย่างนั้นไม่ทำมาซ้ำบ่อยๆทีๆขนาดนี้นะคะ เพราะขายดีจริงๆนะคะ สีวันนี้มีแปดสีให้เลือกซื้อนะคะ บอกก่อนเลยนะคะ วันนี้เหมือนเดิมมีไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ หลายคนครั้งที่แล้วมีปัญหาเรื่องไซส์นิดหน่อยนะคะ แนะนำว่าให้เผื่อไว้นิดนึงนะคะ ให้ใหญ่กว่าแบบใหญ่กว่าแบบเอ่ออกจริงนิดนึงนะคะ อย่างน้อยสองนิ้ว ใหญ่กว่าอกจริงนะคะ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ เลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็เอ่อราคานะคะ หนึ่งตัว ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท เหมือนเดิมนะคะ ซื้อสองตัวลดสามสิบ บาท ซื้อสามตัวลดหกสิบ บาทนะคะ ในบิลเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสีกันก่อนนะคะ สีแรกสีเขียวลายกุหลาบค่ะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าเน้นแบบสีสวยเลย สีแปลกใหม่นะคะ คือสีรุ่นก่อนๆจะไม่มาแบบโทนนี้ อันนี้น้ำส้มให้ดูใกล้ๆ ให้ดูชัดๆช้าๆนะคะ แม่ชอบสีนี้ไหม สีนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ ลายกุหลาบนะคะ แบบนี้ สีนี้แบบว่าใส่ได้เรื่อยๆนะคะ ก็คือซื้อไว้ติดไว้ใส่ทำงานได้ใส่อยู่บ้านได้ใส่ได้เรื่อยๆไม่เบื่อเลยเนาะ ใครที่ไม่กลัวสีเขียวนะคะ แล้วก็น้ำส้มบอกว่าสีนี้ใส่แล้วสวยใส่แล้วขึ้นนะคะอ่ะดูน้ำส้มเป็นตัวอย่าง สีนี้ใส่แล้วสวยไหมคะ ชอบไหมเอ่ยนะคะ ถ้าชอบนะคะจดไว้ค่ะ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งจะเดี๋ยวมันจะมีทั้งหมดแปดสีนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกสีกันไม่ถูกน้ำส้มคลิปนี้นะคะ นอกจากจะจำตัวเลขด้านบนซ้ายมือที่มีสามหลักแล้วนะคะ แล้วก็จำด้วยนะคะว่าตัวไหน ตัวนี้คือตัวที่หนึ่งสีเขียวค่ะอ่ะ คุณแม่ดูลาย เป็นลายกุหลาบนะคะ ลายกุหลาบขาวนะคะ พื้นเขียวค่ะ มาดูลาย มาดูอันทั้งหมดกัน แป๊บหนึ่งขออนุญาตเรียงเพราะว่ามีเยอะมีสีเยอะนะคะ โอเค ลายที่สองนะคะ number สองจะเป็นลายเดียวกันแต่ว่าพื้นจะเป็นสีพื้นจะเป็นม่วงเทาม่วงนะคะตัวนี้สีแปลกสีแปลกสีสวยค่ะพื้นเทาม่วงนะคะลายกุหลาบแดงค่ะก็จะตะลายเดียวกันกับตัวนี้นะคะแต่ตัวที่ส้มใส่ตัว number หนึ่งจะเป็นเขียวขาวตัวนี้จะเป็นพื้นจะเป็นสีเทาๆออกม่วงๆสีคลาสสิกสีสวยสีแปลกแนะนำ number สองค่ะอ่า number สองไปแล้ว number สามจะเป็นสีม่วงค่ะสีลายเดียวกันกับที่น้องส้มใส่เบอร์หนึ่งค่ะแต่ว่าของจริงจะเป็นม่วงนะคะของจริงมันจะออกม่วงๆชมพูนะคะตัวนี้สวยนะเดี๋ยวไปใส่ให้ดูแล้วทุกคนต้องชอบนะตัวนี้ number สามค่ะของจริงสวยนะคือในกล้องมันเนี่ยแสงมาตรงนี้ค่ะมาประมาณตรงนี้ใช่เลยในกล้องอาจจะเห็นเป็นแบบว่าม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินไม่ใช่นะมันไม่ได้ออกติดน้ำเงินนะคะมันเป็นม่วงที่แบบเป็นม่วงสวยอะเป็นม่วงชมพูนะคะตัวนี้เป็นม่วงชมพูที่เป็นม่วงสวยนะโอเคอันนี้ number สามนะคะต่อไป number สี่กับ number ห้าลายเดียวกันค่ะสำหรับใครที่ชอบความแบบว่าความแบบ earth tone คลาสสิกหน่อยไม่ชอบแบบลายกุหลาบหวานๆนะคะน้ำส้มจัดให้ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นลายเรียบๆนะคะอันนี้ number สี่ค่ะสีพื้นเขาเดี๋ยวเราไปดูใกล้แบบดูตอนใส่โชว์อีกทีนึงเนาะอันนี้ก็บอกก่อนคร่าวๆว่าเป็นสีเทาค่ะแล้วก็ลายขีดเป็นลายใบไม้ชมพูนะคะ number สี่ค่ะจะยกให้ดูทุกสีก่อนนะอ่ะใครชอบนะคะ number สี่จดไว้ค่ะ number ห้าค่ะหมายเลขรหัสที่ห้านะคะลายเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะใครชอบความแบบว่าเรียบง่ายใส่ได้เรื่อยๆแล้วก็ดูแพงเนาะตัวนี้ค่ะพื้นน้ำเงินลายชมพูค่ะเหมือนกับเมื่อกี้นะคะเบอร์ห้าค่ะ แล้วก็ต่อไปเบอร์หกนะคะเบอร์หกตัวนี้เป็นสีแบบสีสวยเนาะสีสวยค่ะจะเป็นพื้นขาวนะคะแล้วก็ลายดอกจะเป็นเทาเหลืองนะคะจะเป็นผ้าพวกนี้จะเป็นคอตตอนญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นสไตล์เขาก็คือจะเป็นลายประมาณนี้แหละลายแบบลายประมาณนี้นะคะลายแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะเป็นลายแบบอะไรดอกไม้ก็คือจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้นะคะอันนี้ถ้าใครชอบ number หกค่ะ number หกเนี่ยเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะต่อไป number เจ็ดค่ะสีนี้ขายดีในครั้งที่แล้วที่เป็นปกเชิ้ตนะคะเลย rerun มาเป็นปกคอจีนสำหรับใครที่พลาดไม่ได้สีนี้ในปกเชิ้ตนะคะมาแล้วค่ะคอจีนมีให้นะคะ number เจ็ดค่ะ ต่อไป number แปดค่ะสีนี้สวยคลาสสิกดูดีแบบว่าดูใส่แล้วขาวผ่องมากสีออกเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลสีสวยดูดีค่ะ number แปดค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะสีแรกอ่ะให้ยืนดูให้ชัดๆชัดๆชอบสีนี้สีเขียวสั่งสีเบอร์ที่หนึ่งค่ะจดเลยเบอร์ที่หนึ่งค่ะจดไซส์ด้วยนะมีไซส์สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ค่ะ สีที่สองนะคะ สีที่สองใครชอบสีนี้นะคะ แจ้งสีที่สองนะคะ สีนี้บอกแล้วว่าใส่ออกมาแล้วสวยนะคะ สีนี้แบบว่าพื้นเขาจะเป็นสีที่แบบออกเทาๆม่วงๆนะคะ แล้วก็เป็นลายกุหลาบ สีแปลกใหม่ค่ะ สีสวย สีดูดีนะคะ ห้าสี่เก้าเท่านั้น รับรับไปโถดหลายๆตัวได้เลยนะคะ ยิ่งรับเยอะยิ่งได้รับส่วนลดเยอะนะคะ หนึ่งตัว ห้าสี่เก้า สองตัวลดสามสิบ สามตัว ลดหกสิบ สี่ตัว ลดเก้าสิบนะคะ มีทั้งหมดแปดสีนะคะ คุณแม่ค่ะ เดี๋ยวนะส้มขึ้นตารางราคาไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบตัวนี้นะคะ แจ้งรับหมายเลขสองนะคะ แจ้งไซส์ไว้ด้วยนะคะ มี สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ค่ะ หมายเลขสองค่ะ โอเค ยืนให้ดูนิ่งๆ ใครชอบสีนี้ ใครชอบสีนี้หมายเลขสองค่ะ สีสวย คอจีนใส่สบายๆนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบปกเชิ้ตเนาะ ตัวนี้เป็นคอจีนค่ะ กระดุมหน้านะ สีนี้นะคะเป็นสีม่วงชมพูค่ะ ของจริงก็จะแบบนี่ค่ะ คือเนื้อจะเป็นแบบสีม่วงม่วงชมพูชมพูนะคะ ลายกุหลาบสีสวยมากนะคะ ก็ตัวนี้ใครชอบสีนี้หมายเลขสามค่ะ แจ้งหมายเลขสามนะคะ อ่านะชอบยืนให้ดูนิ่งๆแป๊บหนึ่งนะคะ พิจารณาดูว่าชอบไหม ชอบสีนี้หมายเลขสามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีอื่นต่อเลยนะคะ ใครชอบตัวนี้นะคะ สีนี้หมายเลขสามค่ะ ลายกุหลาบหมดแล้วนะคะ ลายกุหลาบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ลายกุหลาบจะเป็นสีเขียวขาว หมายเลขสองลายกุหลาบนะคะ จะเป็นพื้นเทาแล้วก็ดอกแดง แล้วก็ลายที่ หมายเลขสามก็คือตัวนี้นะคะ จะเป็นสีม่วงชมพูค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสีที่ต่อไปกันนะคะ ตัวนี้เป็นสีที่สี่นะคะ สีที่สี่ ตัวนี้จะเป็นลายใหม่แล้วนะ จะเป็นลายใบไม้ค่ะ ใครชอบความแบบว่าเป็นแบบดูลุคแบบว่าดูแบบกราฟิก แบบเป็นลายที่ไม่หวานมาก เป็นลายเท่ๆ เป็นลายเก๋ๆ ใครชอบความเก๋ไก๋ดูบอสนะคะ ดูอะไรลุคแบบว่าลุคคุณแบบแบบคนทำงาน working woman อะไรแบบนี้นะคะ สีลายนี้นะคะ จะมีสองสี สีนี้สีที่สี่นะคะ สีที่สี่จะเป็นพื้นเทาค่ะ พื้นเทาอมเขียวนะคะ มันจะแบบว่าเป็น มันจะเป็นแบบเทา เทาเทาอมเขียวขี้ม้าเนาะ มันไม่ใช่เทาเทาไปเลยนะคะ แล้วก็ตัด ตัดดอกด้วยสีชมพูอ่อนนะคะ เก๋ไก๋มาก อ่ะ แม่ดู ยืนนิ่งๆให้ดูชอบตัวนี้นะคะ จิ้มไว้สีที่สี่ค่ะสีที่สี่ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ เลือกไซส์ด้วยเนาะนะคะ ราคาเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลายนี้อีกสีหนึ่งกัน ตัวที่ห้านะคะ หมายเลขห้าค่ะ จะเป็นลายเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะ เป็นลายกราฟิกลายใบไม้นะคะ แต่ตัวนี้พื้นจะเป็นพื้นกลมค่ะ แล้วก็ลายจะเป็นลายตัดลายตัดใบไม้ลายที่เป็นลายใบไม้ด้วยสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็แบบว่าให้ลุคแบบว่าหญิงทำงานนะคะ สาวเก๋ไก๋นะคะ สาวทันสมัยนะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำเลยมีสองสีนะคะ ลายนี้มีสองสีคือสีเมื่อกี้กับสีตัวนี้ ตัวนี้เป็นใครชอบตัวนี้นะคะ หมายเลขเท่าไหร่ละ หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้า ใครชอบตัวนี้จดไว้เลยนะคะ หมายเลขห้าค่ะ โอเค เดี๋ยวยืนนิ่งๆให้คุณแม่พิจารณาดู แม่ชอบไหมคะ แม่ชอบแม่จดหมายเลขห้าค่ะ อ่ะดูใกล้ๆ สีนี้สวยนะ แล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆค่ะ แม่ไม่เบื่อเลยนะคะ ตัวนี้ลายแบบลายแบบนี้ใส่ได้เรื่อยๆไม่เบื่อเนอะเชียร์นะคะ ใส่แล้วสวยด้วย ใส่แล้วผอมด้วยนะคะ สีเข้ม ตัวที่หกนะคะ ตัวที่หกแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ไม่พูดเยอะค่ะ ตัวนี้การันตีว่า คือลายสวยสีสวยแน่นอน เพราะว่าล็อตที่ผ่านมาก็ทำลายนี้ไปแล้วนะคะสำหรับปกเชิ้ตนะคะ อันนี้คือ rerun ผ้ายังเหลือทำ rerun อีกรอบนะคะ เป็นคอจีนให้นะคะ โอเค ใครชอบตัวนี้เดี๋ยวยืนนิ่งๆให้แม่ดู ใครชอบสีนี้ตัวนี้นะคะ หมายเลขหกค่ะจดเลยค่ะ หมายเลขหก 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 ย้ำกันอีกครั้งนะคะ จะได้ไม่ผิดสีนะคะ สีสวยมาก ลายหวานมากนะคะ อ่ะ ยืนนิ่งๆให้ดู หมายเลขหกค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ ตัวที่เจ็ดแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นพื้นขาวค่ะ ลายดอกเหลืองกับเทานะคะ ลายเก๋ๆนะคะ ใครที่ไม่ชอบความหวานมากนะคะ หวานกำลังดี หวานหวานเท่ๆเก๋ๆปนกันต้องตัวนี้ลายนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็ลายแบบคล้ายๆกับลายตัวเมื่อกี้สีชมพูนะ แต่ว่าดอกเขาจะเป็นเหลืองกับเทานะคะ ก็ใครชอบสีโทนนี้นะคะ สีใครยังไม่มีสีโทนนี้ไว้ติดตู้นะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงแถมผ้าใส่สบาย ทรงก็ใส่ได้เรื่อยๆอีกด้วยนะคะ ตัวนี้หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดนะคะ จดไว้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะหมายเลขแปดตัวที่แปดตัวสุดท้ายสำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับล็อตนี้แล้วนะคะ สีนี้เลือกมาให้นะคะ เป็นโทนที่แบบดูสบายตานะคะ แล้วน้ำส้มก็ชอบด้วยโทนที่แบบดูแบบดูแบบน้ำตาลน้ำตาล ดู earth tone นะคะอ่ะดูลายใกล้ๆน้ำส้มจะยืนให้คุณแม่ดูลายใกล้ๆนะคะ พิจารณาดูถ้าคุณแม่ชอบลายนี้สีนี้หมายเลขแปดค่ะหมายเลขแปดนะคะ โอเค ย้ำรายละเอียดกันอีกรอบ ตัวนี้เป็นคอจีนผ่าหน้านะคะ แขนความยาวประมาณสี่ส่วนนะคะ ตรงช่วงแขนนะคะ มีกระดุมให้นะคะ ติดไม่ติดก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าคอตตอนญี่ปุ่นค่ะ ไซส์นะคะ มีไซส์รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ รบกวนนะคะ ช่วยเผื่อไซส์อกจริงบวกสองนิ้วเป็นไซส์เสื้อนะคะ เผื่อด้วยนะคะ ทรงค่อนข้างจะแบบว่า slim fit นิดนึง นะคะก็แล้วก็จดหมายเลขที่ตัวเองต้องการนะคะคือเราจะขึ้นหมายเลขให้นะคะว่าสีไหนตัวไหนนะคะเพราะบางทีเราสื่อสารกันว่าสีไหนอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันนะคะแม่บอกสีชมพูทีนี้สีชมพูมีหลายสีนะส้มไม่รู้แล้วตัวไหนคุณแม่จำจด เอ่อสีเป็นหมายเลขด้วยนะคะก็หนึ่งตัวห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะจัดส่งฟรีนะคะสำหรับโอนชำระแล้วก็บวกห้าสิบบาทนะคะถ้าเก็บปลายทางสองตัวน้ำส้มลดให้สามสิบบาทสามตัวลดให้หกสิบบาท สี่ตัวลดให้เก้าสิบบาทนะคะตามนี้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นเรทราคาไว้ให้นะคะมันมีทั้งหมดแปดสีนะคะ ชอบตัวไหนรับรีบรับเลยนะคะเพราะว่าแต่ละตัวพอทยอยเป็นหลายๆไซส์เนี่ยก็คือแต่ละไซส์ก็คือจะมีไม่ได้เยอะด้วยนะคะก็ชอบตัวนี้นะคะมีไซส์สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ค่ะ ห้าสี่เก้าบาทไม่แพงเลยนะคะคุณการันตีว่าเพราะว่าทำมาขายมาเป็นพันตัวแล้วแน่นอนนะคะทั้งปกเชิ้ตแล้วก็ปกคอจีนะคะคือทุกคนจะชอบเนื้อมันเพราะเนื้อมันใส่สบายจริงๆเนาะค่ะก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ